ถึงแม้บอลไทยจะยังไม่ได้ไปบอลโลก แต่เกมบอลไทยเป็นแชมป์โลกแล้ว ไทยเป็นแชมป์ FC ออนไลน์หรือว่าอดีตฟีฟ่าออนไลน์ ทั้งแบบทีมและแบบเดี่ยว คว้าเงินรางวัลไปกว่า หนึ่งแสนดอลลาร์หรือ สาม ล้านเลยเหรอพี่ โหดจัดเลยนะ Advice Esport ชูถ้วยแชมป์ที่ประเทศจีน ประกอบไปด้วย ที ดี คีนลูกจ่าเม้งซัมเมอร์ฮิลนะไมเคิลศูนย์สี่ แล้วก็จิฟฟี่เจ คว้าเงินรางวัลประเภททีมได้กว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์หรือประมาณ สาม ล้านกว่าบาทไทย โดยรอบชิงประเภททีมเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่จัดแบบ best of seven หรือว่าใครได้ สี่ win ก่อนจะเป็นผู้ชนะไป แล้วก็ยื้อมาถึง best of seven จริงๆ คือยื้อกันถึง เจ็ด ไม้ครับ จบเกมที่ สาม ต่อ สาม win โดยที่ผลัดกันนำผลัดกันตามเลย Advice ของไทยนำก่อน หนึ่ง ไม้ แล้วก็โดนทีมจากเกาหลีเนี่ยแซงขึ้นมา สองหนึ่ง เสร็จแล้วไทยแซงเข้าไปครับ สาม ต่อ สอง แล้วสุดท้ายเนี่ยโดนเกาหลีตีเสมอ สาม ต่อ สาม ไม้ ส่วนภาพนี้คือจังหวะประตูชัยประตู สาม ล้านบาทเนี่ยดูหน้าของทีดีคีนนิ่งมากนี่คือไม้สุดท้ายตัดสินชะตากรรมนาที แปดสิบ กว่า <laughs> แล้วยังไม่พอนะทีดีคีนหลังจากคว้าแชมป์ประเภททีมได้คว้าแชมป์ประเภทเดี่ยวได้อีกได้เงินรางวัลส่วนตัวไปอีก หนึ่งพัน ดอลลาร์หรือประมาณ สามหมื่น กว่าบาท รอบรองชนะเลิศเนี่ยเจอกับเวียดนามครับชนะไป สองต่อ ศูนย์ แล้วก็รอบชิงเนี่ยเจอกับทีมจากประเทศจีนครับชนะไป ห้าต่อ ศูนย์ ในไม้ สอง <laughs> อย่างโหด แล้วเป็นแชมป์โลกแบบนี้ FC ออนไลน์เกมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยเล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่าก็แจกยกเซิร์ฟครับเข้าไปออนไลน์แล้วก็ชนะ ranking โหมดใดก็ได้ครับหนึ่งเกมแจกของยกเซิร์ฟเลยไปไปเล่นกันครับเกมโคตรดีสปอนเข้าได้แล้วครับ FC ออนไลน์สวัสดีครับ